สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกรซน้องกาย
อยู่กันที่ไหนคะ
เราก็ยังอยู่กันที่ไทเปประเทศ Taiwan
อ๋อวันนี้จะไปไหนกันฮะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ ไทเป Station Zoo ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้เขาเรียกว่า Maokong Gondola นะคะ
อ๋อ อันนั้น
นี่มายังไงฮะไกด์เรานี่ผิดตลอดนะคะ
ว่ามันเรียกชื่อเดียวกัน Maokong Gondola ค่ะเดี๋ยวกำลังจะขึ้นกระเช้าไป
อ๋อเหรอฮะข้างบนมีอะไร
ข้างบนมีไร่ชา
ไปกันเลยค่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะไป ทำไมม้าลายมันร้องไห้ทำไมคะ ฮะ <laughs> ม้าลายมันร้องไห้อ่ะโอ้ ปวดจะโดนกัดตูดเหรอฮะ อ๋ออย่าเป็นโฆษณาค่ะเป็นโฆษณา <laughs> แล้วมาม่าปวดตรงไหนคะ
มาม่าปวดใจ
แตะได้เลยเหรอคะที่นี่อ๋อโอเคค่ะ โอเค ไปเลยค่ะ thank you แล้วค่ะโอ้อันนี้นะเขามีให้เลือกแบบ2แบบนะคะแบบพื้นกำมะทากับพื้นกระจกแล้วเลยเอาอะไรดีคะ
เอาพื้นกระจก
เพื่อความตื่นเต้นนะดีไหมเกส
ดี
หนูเคยนั่งยัง ตอนนั้นหนูกลัวครั้งก่อนอะ
คนฉี่มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
อ๋อฉี่แล้วทำไมไม่งั้นจะเสียวไส้ใช่ไหม กระเช้าเราค่ะโอ้อันนี้ฮะสีอะไรคะเด็ก
ๆสีแดง
สีแดงเหรออ๋อโอ้โหอุ้ยมีต้นชาด้วยเหรอคะอะไรอะการ์ตูนอะฮะ
หน่อไม้
หน่อไม้เหรออ๋อแสดงว่าข้างบนต้องมีหน่อไม้แน่เลย ไปเลย โอ้โหอันนี้เป็นไม่ธรรมดานะฮะ
มาสลับ
เพราะว่ามันเป็นอะไรฮะ กระจกเลยเหรอคะ อ๋อมาเขาบอกให้สลับกันนะโอ้โห เฮ้ยไม่เห็นสูงเลย
ยัง
เอายังเหรอ ไปยังคะ ไม่เห็นไปเลยครับกาย ตัวหมาหนักอุ้ยเอ้าไงฮะเฮ้ย
ไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้นอ๋อเขาล็อกประตูค่ะอ๋อโอเคไม่เห็นไปเลยตัวหมาหนักไปปะคะหมา
เดินเดินนั่นแหละ
ฮะเอาไปยังฮะโอ้โหเสียวไส้ค่ะว้าวโอ้นี่พื้นไปแล้วพื้นไปแล้วโอ้ นี่ค่อยๆสูงแล้วนะ เดี๋ยวเราขึ้นข้างบน
จะเสียว
อ๋อต้องนั่งบนพื้นเลยอ่ะเดี๋ยวเราถ่ายรูปอยู่แล้วไม่เป็นไร เป็นไงหมอม้า ฮะ
ไม่มอง
นี่มอง
ป๊าป๊า
โอ้เห็นยอดตึกอะไรอ่ะ101นะฮะ101อยู่
มาเลเซียสูงกว่านี้เยอะมาก
โอ้มาเลเซียเคยแล้ว
เตี้ยลูก
เดี๋ยวยังไม่ถึงมันสูงเหมือนกันนะป้าอ่านในรีวิวมา
ระหว่างเขาใช่ไหม
ใช่
My God
เดี๋ยวดูกันว่าเป็นไง
อันนี้มันยังแบบเลี่ยนๆขึ้นไปแต่จังหวะที่แบบอยู่ระหว่าง
นี่ยังธรรมดาอยู่ จริงๆมันก็ขึ้นมาสูงเหมือนกันนะเนี่ย
สูงแต่คือตรงนี้มันต้นไม้มันสูงอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวคอยดู บ้าอ่านมาแล้วว่ามันสูงอยู่ โอ้โห ไปดูนแล้วค่ะ
เฮ้ยมันไกลมากเลยนะ
ไกลมากเลยค่ะดูสิโอ้ นะเป็นไงพื้นเราเป็นไงฮะเป็นไงฮะ
มี QR code ด้วย
มี QR code โอ้ QR code สแกนทำไมฮะ โอ้นี่จะถึงจุดที่มันสูงที่สุดแล้วนะคะเดี๋ยวทุกคนก้มลงไปดูกันนะ นี่ค่ะนี่ค่ะเป็นไงฮะสูงไหมฮะ นี่ดูข้างล่างแล้วแบบเพลินดีนะฮะ ฮะดูสิ เป็นไง
ตกลงไปในนี้นี่หาทางออกไม่เจอเลย
เป็นไง ไม่ต้องหาดีกว่าค่ะตายเลยค่ะ ดีไหม เป็นไงเสียวไส้ไหมคะ นี่ อันนี้ต้องบอกเลยว่ารองเท้าเราเนี่ยยี่ห้อ Skechers เนี่ย
นุ่ม
มันเหมาะมากค่ะ มาม่าโป๊จังเลยค่ะมาม่า
โป๊เหรอ
ไงคะไม่โป๊หรอกมาม่าหนีไปนะ
มานั่งกับพื้นเลย
มานั่งกับพื้นเราชิลเลยนะฮะ
พอแล้ว
นี่ค่ะโอ้โหวิวค่ะไปสวยมากเลยค่ะโอ้โห
เห็นอีกเกาะหนึ่งเลยอ่ะ
เห็นทั้งเมืองเลยค่ะโอ้ยอีกเกาะเลยเหรอลูกโอ้ เห็นตรงนู้นเห็นตึก taipei101 ด้วยนะคะ โอ้โหเมืองนี่ ตึกสูงเยอะกันเนาะ เห็น ค่ะ
ข้างบนลมเย็นมากเลย
เพราะว่าเราขึ้นมาสูงเหมือนกันเนาะเป็นไงฮะเกส ง่วงนอน กายเป็นไงครับ
ไม่ง่วง
ไม่ง่วง อ๋อนี่ฮะชาแมวค่ะ เดี๋ยวเราไปกินชาแมวกันดีกว่าฮะ ชาตาแมวเหรอฮะ เนี่ยอะไรฮะเนี่ยสควิดบอลค่ะปลาหมึกค่ะลูกชิ้นปลาหมึกไอ้ระวังรถระวังรถอ่ะ ส่วนอันนี้ bomb pancake ค่ะหม่ามะ ยังไงฮะ bomb pancake อ๋อ วันไข่ลาวาค่ะ spicy เหรอ spicy โอเค อ๋อเนี่ยฮะทำเป็นแพนเค้ก แล้วไงฮะลงไปทอดเหรอฮะอ๋อ ลงไปทอดแล้วค่ะ โอ้โห แล้วมันไม่รู้มันใส่อะไรนะใส่ไข่ใส่อะไรนะ
กินได้
เดี๋ยวลองกินดู
นี่ไงไข่
อ๋อใส่ตอกไข่ไปด้วยแล้วค่ะทอดแล้ว มีไข่ ตาชิมทีละอย่างค่ะนี้เป็นอาหาร Taiwan นะฮะ
ใช่
มาม่ากินอันนี้ก่อนไอ้กรอบๆนี้ก่อนไปเดี๋ยวมันไม่ร้อน เป็นไงฮะ กรอบๆค่ะ โรตีเหรอฮะนี่คือโรตีใช่ไหมฮะ เป็นไงฮะ
เขาเขียนว่า bomb pancake
แพนเค้กอ่ะไงฮะ ก็ดีกรอบๆดี กายลองกินไหม กายกินอะไรอ่ะกินอะไร
อุด้ง
อ๋อลูกอ๋อเส้นบะหมี่เหรอเส้นอูด้งค่ะ โอเค
ข้าวก่อน
เดี๋ยวกินข้าวอ่ะมีไข่อยู่ข้างในนะโอ้โหไข่แตกอ่ะ ไข่
เลอะเลย
เลอะเลยค่ะ เป็นไงมาอร่อยไหม
ก็ดี คือมันเป็นเหมือนแป้งโรตี
กี่บาทนะ
แล้วก็ใส่ไข่
กี่เหรียญ
40 เหรียญ
40 เหรียญประมาณ50 บาท
แล้วก็แบบ
ไม่ใช่45 บาท
แล้วก็มีไข่อยู่ข้างในไข่เขาก็ กึ่งสุกกึ่งดิบกัดทีไข่ปิดเลยค่ะ
โหทำอะไรกันคะมาดามแอนคะ
มาดื่มชาค่ะ
อันนี้ชาอะไรคะ
ชาเป็นชานมใส่ฮาเซลนัทค่ะ
ร้านชื่อว่าแมวไม่มีอะไรทำคาเฟ่
ร้าน <laughs> นี่ นาง นี่ แปลตามตัวคือแมวไม่มีอะไรทำค่ะ <laughs> แต่ตรงนี้นะนอกจากคือแถวนี้เป็นดังเรื่องชาใช่ป่ะเราก็เลยจะมาชิมชาของเขา
ใช่
ซึ่งร้านนี้เนี่ยพิเศษตรงที่ไหนแล้วไว้ฮะ
มันเป็นแบบร้านเพิงริมถนนแล้ววิวแบบ
แล้วก็วิวเป็นไงฮะโอ้วิวค่ะนี่โอ้แบบวิวเห็นเมืองอ่ะ
คือมองเข้าไปเห็นไทเปด้วยนะตึก taipei101 อะไร
อืม สวยงามค่ะอ่ะ
วิวดีมาก
ไหนลองชิมให้ดูหน่อยได้ไหมฮะว่าชาเขาจะอร่อยไหม ฮะ
หอม
หอมอ่ะฮะ เป็นไงอร่อยไหมฮะ
ยังค่ะร้อน
ยังอ่ะ
หอมดีนะ
เหรอ แตกต่างกับที่เรากินไหม
คือชาเขารสชาติมันจะไม่ได้แบบ เข้มข้นชา ขมๆอะไรเงี้ยค่ะคือมันจะไม่ได้แบบรสจัดอะไรเงี้ยก็จะเป็นกลิ่นหอมชาอ่อนๆที่นี่รู้สึกจะใช้ชาสดป่ะ
อ่า อ๋อ โอเคโอเค
ไม่แน่ใจแต่ว่าคือมันมีความหอมในตัวของมัน
อ๋อโอเคค่ะ เนี่ยเอ้ยอะไรเนี่ย
ไอติมชาเขียวค่ะ
ไอเขียวชาเขียวอ่ะรูปแมวค่ะมันเป็นรูปแมวเป็นอะไรคะน่ะ
กินแล้วนะ เป็นคุกกี้ค่ะ
อ๋อคุกกี้อ่ะกินเลยค่ะกินเลย อ่า เป็นไง
ขอช้อนคนป่วยหน่อย
เอาคนป่วยเป็นไง
มันมี texture ของใบชา
อ๋อใบชาเหรอฮะอ๋อแต่ลองกัดแมวให้ดูหน่อยได้ไหมฮะเป็นไงฮะ
ป้ามาซูมดู หยิบต้องหยิบมากัด
หยิบไหมฮะแมวมากัดฮะหยิบค่ะ ไง
คุกกี้อ่ะ
คุกกี้เหรอฮะอ๋อกายลองเกสลองกินไหมกาย
แห้ง
กายเล่นแต่มือถือกายไม่สนเลยค่ะ โอเคคนเท่าไหร่คะเนี่ย
ๆ80
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมวิวตึก101นะคะตอนนี้เสียงอะไรครับมาเมื่อกี้
ใช่เหรอ
ไม่รู้สิ
เรายังไม่รู้เลย
ทางนี้นะคะ ทางนี้นะคะต้องขึ้นเขาไปค่ะ
เขาช้าง
ไป
ที่นี่เขาเรียกว่าเขาช้าง
เขาช้างใช่ elephant ค่ะไปค่ะ
เขามีเป็นโลโก้รูปช้าง
นี่ไงนี่ไงสัก เลือกช้างไปขึ้นไปค่ะ ไปไม่มีขึ้นไป ได้ยินเสียงมั้ง เนี่ย ได้ยินเสียงไหม ไม่แต่เราไม่เจอตัวมันนะได้ยินแต่เสียง เป็นไงครับมาม่าเหนื่อยไหมฮะ
เหนื่อยมากยุงเยอะมากยุงตามมาเนี่ยกัดคันมาก
ไป
เบลอเธอเลย
ไป ต่อสู้ค่ะ มาม่าทำอะไรคะ
บอกว่าเขาเห็นแอนปัดยุงค่ะเขาบอกว่าให้นั่งท่านี้
อ๋อ
yes
<laughs> ทำไง
เขาเห็นแอนปัดยุงเขาก็เลยบอกให้นั่งท่านี้เอาขาทับแล้วก็ใส่อย่างนี้3
อ๋อ
นาที
เขาหลอกเธอเปล่า
แล้วมันจะไม่มียุงแล้วมันก็จะหายเมื่อยขาด้วย
เหรอ จริงดิ <laughs> <laughs> ตลกกว่าม้าว่ะ มาตอนนี้เราก็ได้รับรางวัลจากการทุ่มเทหน่อยฮะไปนี่ค่ะโอ้
ใช่ มา มา
วิว
กายอยู่ไหน
ตึก 101ค่ะโอ้
มา
แอบหมดแรงเลยนะฮะ
กายมา ดูเหงื่อซะก่อนสภาพคือมันไม่ไหวแล้ว
<laughs> โอเค ปิดคลิปค่ะบ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย